แปลงขึ้นฉ่าย มีแต่หญ้าครับ เอาขึ้นฉ่ายมาปลูก แปลงหนึ่ง พอดีถืกช่วงจังหวะ คุณยาย คุณแม่สุนทรเนาะ เพิ่นเสีย ก็เลยบ่ได้ดูแล ก็พอดีฝนตกลงมา ก็หญ้าแฮงงามบัดเนี่ย ช่องคุณป้าปทุมนะครับ ตอนนี้บ่สบายก็เลยบ่ได้ลงมาดูแล ก็คงสิปล่อยให้มันยาวไปจั่งซี้สักพักหนึ่งหมดละมั้งเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งถั่วครับ ถั่วก็คือกันเลย มีแต่หญ้าเต็มอึ้งตึงนะครับ ไม่ได้ดูแล หลังจากปลูกแล้ว หลังจากปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแล เป็นหยังจั่งบ่ได้ดูแลล่ะพี่น้อง เจอจังหวะแม่ของคุณป้าเพิ่นเสียชีวิตพอดีเนาะครับเนาะ เสียชีวิตลง ก็ไปยากอยู่กับงานหลายมื้อ บัดทีนี้ก็บ่ได้ดูแล ถั่วก็กำลังออกดอก พอบ่ได้ดูแลปั๊บ เกิดใบหงิกใบงอ เพราะว่าช่วงนั้นฝนบ่ตกเนาะ บ่ได้หดน้ำ บ่ได้หดน้ำ มันสิเกิดอาการคือนี่หยังอะ มันสะดักนะครับ มันสะดัก ก็คือมันสิตายนั่นล่ะ เว้าง่ายๆ มันขาดน้ำนะครับ เนี่ยมันสิมีอาการใบหงิกๆ จั่งซี้ เนี่ยเนาะ ครับ พอหลังจากงานแล้วสิมาหดบาดนี้ <coughs> ปั๊มมันเสีย ปั๊มใหม่ครับ บ่แม่นเสียขโมยเอาเด้ ปั๊มมันไหม้ ก็มาซื้อปั๊มใหม่ เมื่อวันที่ 13 กุมภาไปซื้อปั๊ม 14 ฝนตกน้องพี่น้อง พอฝนตกก็หญ้าติละบาดนี้ หญ้าก็ขึ้นนะครับ หญ้างามอึดงามอือเลยนะครับ หญ้าครับ ประกอบกับเจ้าของบ่สบาย บัดนี้ท้องเสีย เจ้าของท้องเสีย ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ ก็ได้แต่ย่างมาเบิ่ง ก็เลยว่า เออ มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยก็นะ นะครับ ครับ สามแปลง ถั่วสามแปลงนะครับ ใบหงิกใบงอนะครับ ช่วงรอยต่อ ระหว่างที่บ่ได้ดูแลนะ ตอนดูแลมันกำลังสิงาม มาเมื่อเจองานศพคุณแม่สุนทร แม่ของคุณป้าเพิ่นได้เสียชีวิตลงก็เลยบ่ได้มาอยู่นี่ บ่ได้มาดูแล มันเลยเกิดแบบนี้ อาการแบบนี้ครับ นี่ ใบหงิกใบงอ บัดนี้ฝนมาตกมันก็งาม มันกำลังสิต่อยอด และก็กำลังออกดอกเต็มเลยนะพี่น้อง ออกดอกออกหน่วย มันก็อยากงามอยู่ ออกดอกออกหน่วยเต็มไปหมดเลยนะครับ บัดนี้คันผักบุ้ง ปรากฏว่าบ่มีตลาดขายนะ ยังเหลือให้เขามาเกี่ยวไปให้งัวนะครับ ปลูกผักบุ้งขาดตลาดล้มเหลว แปลงนี้ยังเหลือเต็มเลยครับ เต็มครับ ก็ขออัปเดตเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ